สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเปี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เปี้ยวจะพาชมคันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น XL Plus 4 ประตูเกียร์แมนนวลค่ะ ราคาของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 792,000 บาท แต่งหล่อๆกันแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าแต่งอะไรให้ลูกค้ากันไปบ้างนะคะ เริ่มจากโดดเด่นเลยคือข้างหน้านะคะ กระจังหน้า FORD ทรงแรปเตอร์ค่ะ ตัวหนังสือ FORD สีดำด้านอย่างนี้เลยดุๆแบบนี้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้เป็นรถคันสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่งออกมาเป็นเฉดสีดำตัดบรอนซ์เงินคือสวยโดดเด่นมากเลยค่ะ มาพร้อมกับครอบไฟหน้านะคะ เป็นไฮไลท์เลยคือตัวนี้เลย มีการเปลี่ยนไฟ LED ให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟวิ่งตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว พอเวลาลูกค้าเลี้ยวก็จะมีไฟวิ่งอย่างนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟ หน้าเป็นไฟลูกแก้วข้างหน้าอย่างนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ มาดูตรงคางของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงคางตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นชุด Y ค่ะ ให้ลูกค้าเป็น Y เดิมๆเลยเพราะว่าตัดกับสีบรอนซ์เงินอยู่แล้วเนาะ เพราะปกติถ้าลูกค้า แต่งเป็นสีดำอะค่ะ จะทำสีข้างล่างเป็นสีดำเพราะว่าอันนี้ชุด Y ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินอย่างนี้เลยเนาะ เข้ากับตัวรถค่ะ ถ้าเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าเป็น รถสีดำสามารถเปลี่ยน ตัวข้างล่างเป็นสีดำได้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับซุ้มล้อค่ะ มาพร้อมกับซุ้มล้อที่มากับชุด Y เลยนะคะ รอบคันเลยค่ะ นี่ ถ้าเป็นซุ้มล้อชุด Y นะคะ ก็จะมี สัญลักษณ์ Y ตัวนี้เลย มาดูด้านล่างของซุ้มล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ เปลี่ยนแม็กแท้ๆให้ลูกค้าแบบนี้เลย เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเป็นขอบ 18 นะคะ 33 คูณ 12.5 R18 นะคะ ปกติล้อเดิมๆจะอยู่ที่ 16 ค่ะ ขอบ 16 เนาะ เดี๋ยวเปียวพาดูรอบคันดีกว่าเนาะ ในส่วนของด้านหน้าก็จบไปแล้วนะคะ ก็คือชุด Y แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าให้ลูกค้าไปแล้วไฟโดดเด่นแบบนี้เลยเนาะมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ โดดเด่นโดยซุ้มล้อ เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะซุ้มล้อมีการเปลี่ยนแม็กยางด้วย มาดูด้านข้างจะมี ติดตั้งเบ้ากันรอยให้ลูกค้าด้วยค่ะ เบ้ากันรอยทั้งรอบคันเลยนะคะ นี่อย่างนี้เลย ด้านท้ายของตัวรถนะคะ มีครอบไฟอ้อตัวนี้เปลี่ยนไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟท้าย ตัว LED รุ่นท็อปเลยค่ะ ราคาแค่นี้เปลี่ยนไฟรุ่นท็อปเข้าไปทำให้ราคาดูเป็นล้านเลยใช่ไหมคะลูกค้า นี่สามารถติดตั้งได้นะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายที่ ของแท้มาจากโรงงานฟอร์ดเลยนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเพราะว่าตัว XL Plus จะไม่มีเนาะมาค่ะ พาชมรอบคันแล้วต้องมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวพาชมภายในกันเลยค่ะ เริ่มจากประตูนะคะจะเป็นเซ็นทรัลล็อกค่ะ แล้วก็มีระบบเปิดปิด อัตโนมัติค่ะ แล้วก็มีเป็นตัวไฟนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติเลยค่ะ ตัวนี้เริ่มตั้งแต่ XL Plus เลยนะคะ ตัวนี้ปกติจะมีแค่ XLT เนาะ แล้วก็ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอสั่งการอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ แล้วก็หน้าจอมัลติมีเดียนะคะอยู่ที่ 10.1 นิ้วเนาะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ แล้วก็มาเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลย เบาะผ้าทรงสปอร์ตนะคะ เรียบหรูแบบนี้เลย นิ่มนะคะแบบนี้กันไรฝุ่นด้วยเนาะ โอเคคุมไว้ให้ลูกค้าอึ๊บ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า ถูกใจใครบ้างหรือเปล่าเอ่ย ถ้าถูกใจนะคะ ทักมาหาเปรี้ยวได้เลยทาง inbox หรือจะโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0996176838 เปรี้ยวรอรับสาย 24 ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาสอบถามเกี่ยวกับโปรโมชั่น หรือว่าอยากออกรถ มี budget เท่าไหร่คุยกันได้เลยค่ะ ออกรถกับทางเรานะคะ ออกง่ายมากค่ะ ออกง่ายแล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องจองเข้ามาก่อนนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาหาเปรี้ยวส่งบัตรประชาชนมาเปรี้ยวจะส่งงานผ่านไฟแนนซ์ถ้าไฟแนนซ์ผ่านเราค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกันต่อเนาะ โอเค วันนี้เปรี้ยวขอ อนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ